ฮัลโหล ทักทายอีกแล้วจ้า ทักทายตอนเช้าเด้อ นี่จะมาปลูกฟักทอง ฟักทองหรือบักอึนะคะ วันก่อนให้ดูแล้ว วันนี้ให้ดูอีก อันนี้ปลูกใหม่ด้วยจ้า มันอาจจะรกไปหน่อยนะ อันนี้คือร่องกลางนี่เขาจะปลูกผักชีด้วยเนี่ย นี่ก็ผักชี ว้าย ผู้ใดเคยปลูกแบบนี้เนี่ยพี่น้อง ปลูกเลยแหม แล้วค่อยมาทำความสะอาดทีหลัง อาจจะไม่ใช่คนที่ว่าโปรเฟสชันแนลเท่าไหร่นะ ปลูกกินเองขายเองค่ะ เหลือก็ขาย คือที่แน่ๆ คือปลูกไว้กินเองแหละพี่น้องนะเนาะ นี่ฟักทอง ฟักทองเลยพี่น้อง เพิ่งจะปลูกเมื่อคืนนี้ เพิ่งจะปลูกเมื่อคืน เห็นบอกกับขุดร่อง ขุดร่องเอาเชือกขึงอย่างดีเลยเด้เว้ย นั่นน่ะ เม็ดผักชีก็โรย ผักชี เม็ดผักชีนี่มีเป็นแกลลอนนะคะ คุณน่ะ เอ๊ะ เป็นแกลลอนเด้พี่น้องคุณน่ะ นี่เป็นแกลลอนเด้ เม็ดผักชีข่อย อันนี้ปลูกแล้ว ก็โรย โรยนี่ลงไปแล้ว โรยลงไปแล้วก็จะเอาดินกลบมันไปทีละหน่อยละหน่อยเด้พี่น้อง แล้วก็จะรดน้ำมัน แล้วมันก็จะขึ้น จักมื้อจักนั่นก็ซ่างมันว่าแต่มันขึ้น มันลมแฮงแล้วเมื่อวาน เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลย นี่ก็จะเฮ็ดอันนี้ไปด้วย ถ่ายไปด้วยพี่น้อง ตั้งโทรศัพท์ไว้บ่อยู่ดอก มันล่มหมด มันลมแฮง ลมแฮงโพด ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็จะขอปลูกไปเรื่อยๆ เด้อทุกเจ้า นี่ ตื่นเช้ามากอะ เบิ่ง โอ้ย แต่ของที่ไทยสวยงามมากๆ เลยพี่น้องเว้ย คิดถึงเมืองไทยเลยแหละ ปลูกของเนี้ย เพราะเราเป็นคนชอบอยู่ในสวน ทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขเนี่ย เฮ็ดอีหยังก็ได้ที่ความสุขของเรา อยู่ใกล้ๆ ตัว คนเรามันมักบ่คือกันนะบ่ล่ะ เราก็ชอบแบบนี้ เราก็ทำแบบนี้น่ะ ก็ปลูกไป เออ พี่น้อง แล้วก็จะรดน้ำมัน ปลูกก่อนจั่งรดน้ำพี่น้อง เพราะว่าต้องทำนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวรดน้ำมันแฉะก็สิย่างโฉะเฉะ ก็จะได้ออกจากบ้าน ไปทำงาน อีกคอยเด้อพี่น้องก่อนนะ คอยดูนะว่าปีนี้มันจะงามขนาดไหน มันอาจจะบ่ทันงามตอนนี้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยมันก็จะงามนั่นแหละ เพราะว่าเราต้องดูแลมันตลอด ต้องมาใส่ปุ๋ย ต้องมาพรวนดิน ต้องทำให้มันดีๆ แล้วก็ขอตัวใส่อัน โรยอันผักชีไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ระหว่างที่ถ่าย แล้วก็สิใส่อันนี้ไปเรื่อยๆ
Hvorfor er jeg ikke med mere? Jeg blev aldrig fotograferet.
โอ้ย อันนี้ก็อยากเข้าแต่กล้อง เฮ้ย จะแม่นงามคัก Ja, kom du
Må jeg gerne det?
Ja, kom her.
Hej.
Hej. Hej, sit dernede. Du มันเหยียบต้นของข่อยเด้อ เออ มิเค
Ja.
Ja, มิเค se på den her, for så går den anden side, pas på min plante. Sit dernede.
Sæt dig her.
เออ นู่นน่ะ Ja. นี่อยากเข้ากล้อง Ja. ปลูกเป็นบ่ล่ะ
Hej.
Hej โอ้ย ปลูกเป็นบ่ล่ะเจ้า โอเค มิเค
I er meget heldige her.
Ja, เดี๋ยวจะให้เขาถ่าย
Ja.
จบคลิปด้วยต้นสวยๆ ต้นปลูกใหม่นะคะ นั่นแหละพี่น้อง จบคลิปด้วยปลูกใหม่ สวัสดีจ้า ตูเจ้า อ้าย กดถุงมือไม่ได้ เดี๋ยวเด้อ ถอดถุงมือก่อน โอ้ย เสียเวลาหลาย